สวัสดีค่ะหยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะสำหรับไพ่ของคนลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ เห็นหน้าไพ่แล้วก็รู้สึกว่า โล่งแทนคนลัคนาราศีธนูจังเลยมันมีความรู้สึกโล่งๆใจยังไงไม่รู้อะในเรื่องของการทำนายไพ่ของคนลัคนาราศีธนู ในคลิปนี้นะคะ คือมันมีไพ่ที่แสดงถึงการหลุดพ้น ความโล่งอกโล่งใจหลายใบเลยที่ขึ้นมานะคะและขึ้นในตำแหน่งที่ มีผลของการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละสเต็ปในเรื่องของการงานก่อนนะคะคนธนูเนี่ยการงานดีนะคะ การงานดีดียังไงถ้าเป็นข้าราชการได้ตำแหน่งใหญ่โตนะ ได้ตำแหน่งใหญ่โตมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้หลุดพ้นจากตรงนี้มาอยู่อีกตรงที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะคนอาจทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เช่น ช่วงนี้คุณอาจจะเริ่มก่อตั้งธุรกิจขนาดย่อมของคุณขึ้นมาได้แล้วนะคะก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ว่า คุณต้องระมัดระวังเรื่องของการหมุนเงินนะ คนธนูนะคะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะคะบางคนอาจจะต้อง กู้หนี้ยืมสินหมุนเงินจับแพะชนแกะเลยนะคะแต่ว่ากำลังแรงใจของคุณค่อนข้างที่จะดีนะคะมีเป้าหมายชัดเจนมีความ เรียกว่ามีความพยายามสูงที่ต้องฟันฝ่าไปให้สำเร็จให้ได้นะคะแต่จะบอกว่าลูกค้าของคุณอ่ะ เรียกว่าการต่อรองสูงมากเลยนะ ลูกค้าของคุณเนี่ยต้องอดทนนิดนึงบางคนนะ ขาย10 บาทต่อลงเหลือ5 บาทอะไรประมาณเนี้ย ต่อลงเหลือครึ่งต่อครึ่งเลยอะไรประมาณเนี้ย คือ ในตำแหน่งของลูกค้าเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ย อำนาจในการต่อรองเขาสูงมากๆคุณก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะ มันขายได้อะขายได้อยู่แหละนะคะแต่เราก็ต้องมี เรียกว่า ปฏิภาณไหวพริบลูกล่อลูกชนที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้นะคะเพราะว่าตำแหน่งของ ลูกค้าเนี่ยเป็นตำแหน่งไพ่ใหญ่นะคะข่มจังกดราคาจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญคือคนลัคนาธนูต้องยอมรับสภาวะความเป็นจริงนะ อย่าปิดหูปิดตาในบางเรื่องบางอย่างอะไรที่มันเห็นด้วยตาอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่มันชัดเจนอยู่แล้วก็ต้องยอมรับในสภาพความเป็นจริงนะคะ อย่าอยู่ในโลกของความเพ้อฝันมากเกินไปนะคะแล้วก็ระมัดระวังการทะเลาะกันหยุมหยิมด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทั้งกับคนรักคู่ครองหรือว่ากับลูกค้านะคะอันนี้ต้อง ระมัดระวังนะคะ สุขภาพก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุฉุกเฉินผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะไพ่10ดาบประกบหน้าคุณนะคะ คุณจะเข้าไปเกี่ยว กับเรื่องบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่คาราคาซังในอดีตคุณจะได้กลับมาแก้ไขนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นยังไงหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะที่จบกับความสัมพันธ์มาแล้ว ก็เรียกว่าคนเก่าอ่ะจะกลับเข้ามานะ จะวนกลับเข้ามา ใครที่คาราคาซังใจกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันอาจจะได้เคลียร์ใจกันในช่วง ที่จะถึงนี้นะคะเรียกว่าสถานการณ์ที่จะถึงเนี่ยเหตุการณ์ใกล้ๆเนี่ย คุณอาจจะได้กลับมา แก้ปัญหาเก่าๆในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะหรือว่าคนรักเก่ากลับมาด้วยนะคะ แต่บางคนบางท่านน่ะ คนโสดนะคะ อาจจะมีคนเข้ามานะคะคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะยังไงนะคะคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้จะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ได้รวยมากมายนักเพียงแต่ว่าเป็นคนที่ ขยันสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินนะคะหรือว่ายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง มีความสามารถพิเศษหรือว่ามีความเข้มแข็ง อดทนสูง พึ่งพาตัวเองมาตลอดอะไรประมาณนี้จะเจอคนลักษณะนี้นะคะ แต่ก็ ระมัดระวังเขาจะมาข่มตัวเองด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนู โดยเฉพาะท่านชายธนูนะคะ ไอ้ที่ว่าข่มเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาข่มเราแบบตั้งใจที่จะข่มเราให้เหนือกว่าเราแต่เพียงแต่ว่าความที่เป็นตัวเขาอ่ะมันมีความเป็นผู้ใหญ่สูงกว่าคุณก็ได้นะคะอาจจะทำให้เขาดู น่าเชื่อถือกว่าคุณและมีเหตุผลกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คนโสดบางคนบางท่านนะคะอาจจะคบจะคุยหลายคนนะคะเพราะว่า เหมือนเป็นคนโสดที่หลุดพ้นมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า มีความสุขกับการเป็นอิสระเสรีนะคะอาจจะช่วงนี้แบบชิลๆใครเข้ามาคุยก็คุยอะไรประมาณนี้นะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดแม่หมอว่า ก็ยังถือว่าไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ส่วนสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็ คู่ครองคนรักเนี่ยนะคะ อาจจะเรียกว่า มีโชคมีลาภเกิดขึ้นนะคะบางทีในตำแหน่งของคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการปูพื้นฐานในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตนะคะ บางคนอาจจะมีการซื้อบ้านซื้อรถขนาดย่อมก็ได้นะคะ แต่ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็เรียกว่าระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่อง ไม่เป็นเรื่องนะคะ ใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เคลียร์ใจกันก็เรียกว่าจะมีการให้อภัยกันในช่วงนี้นะคะ มีการ ปรับความเข้าใจกันรักษาสมดุลในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นี่ อาจจะมีการลงทุน หรือว่าร่วมหุ้นกับคนรักคู่ครองก็ได้นะคะ หรือว่า คนรักคู่ครองในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่คุณต้องหมุนเงินนะ บางทีกู้หนี้ยืมสินมานะคะ อันนี้เรื่องของการเงินก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะ จัดสรรปันส่วนให้ดีนะสำหรับคน ลัคนาราศีธนูเรื่องของการเงินนะคะ โชคลาภคนลัคนาราศีธนูโชคลาภจะมาจากเงินเก่าๆนะคะ เงินเก่าๆเงินที่ได้จากความเสียหาย เงินสินไหมทดแทน เงินตกเบิก เงินจากพินัยกรรมนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้นะคะ เป็นโชคลาภ เนื่องจากมีไพ่จัดเมนขึ้นมาในตำแหน่งที่6นะคะ ใครที่รอเงินต่างๆที่มันยังไม่ออก ก็น่าจะได้ในช่วง ใกล้ๆนี้นะคะ ใครที่ไปสอบรอการประกาศผลอะไรบางอย่างจะได้ทราบในช่วงนี้นะคะ สอบแข่งขันทุกอย่างหรือว่าสอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็น่าจะได้ทราบในช่วงนี้ แม่หมอคิดว่าผลน่าจะไปในทิศทางที่มันเป็นบวกเยอะนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนลัคนาธนูนะคะ ก็ตามหน้าไพ่ของคุณแล้วมันก็มีไพ่ที่ไม่ดีประกบหน้านะ แต่ความที่ว่า จากหน้าไพ่ของคุณน่ะ ถึงแม้จะมีไพ่ที่ไม่ดีประกบหน้า แต่มันเหมือนกับเป็นการหลุดพ้นมากกว่า เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าสบายใจขึ้น สบายใจขึ้นในเดือนกันยายน มันอาจจะมีเรื่องหนักใจในเรื่องบางเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน หรือว่าเรื่องของ การงานบางอย่าง แต่คุณรู้สึกโล่ง โล่งทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ บางคนอาจจะจบความสัมพันธ์ที่แย่ๆมา เลิกกับคนนี้แล้วฉันสบายใจจังเลยอะไรประมาณเนี้ย บางคนอาจจะแบบ สิ่งของหรือว่าการกระทำบางอย่างของคุณน่ะ ที่คุณทำมาตั้งนานแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ คุณมาประสบความสำเร็จในช่วงนี้มันก็เลยรู้สึกว่า มันโล่งใจจังเลย มันผ่านไปแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันก็ยังต้อง บุกบ่าฝ่าฟันกันต่อไปนะ มันยังไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ จากหน้าไพ่ของคุณนะคะ ก็สู้ๆกันต่อไปนะคะสำหรับ คนลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังด้วย คุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ ดาวประจำตัวถอยหลังเข้าภพการเงินนะคะ อยู่กับดาวเสาร์ด้วยนะคะ ก็เรียกว่า หืดขึ้นคอแน่นอนนะคะ ก็ประคับประคองกันต่อไปนะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังไหมแม่หมอนะคะ เรื่องของ เล็กๆน้อยๆอย่าไปสร้างความทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็เรื่องที่ เราปิดหูปิดตาไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงเนี่ยก็ต้อง ยอมรับแล้วก็ปลงกับชีวิตปัจจุบันของคุณให้ได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ อะไรที่มันเป็นความจริงก็ยอมรับมันซะบ้างนะคะ จะเป็นประมาณนี้สำหรับคนธนูนะคะ เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุ ฉุกเฉินผ่าตัดด่วนนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่10ดาบประกบหน้านะคะ แล้วก็เรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง งดนะคะงดนะคะ เรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง โดยเฉพาะการทะเลาะกับลูกค้า บุคคลอื่นนะคะ เพราะตำแหน่งไพ่ตำแหน่งบุคคลอื่นเนี่ย ไพ่ใหญ่นะคะไพ่ใหญ่แล้วก็มีพลังอำนาจสูงนะ เป็นไพ่สเตนนะคะตำแหน่งนี้คุณต้องระมัดระวังมากๆ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณไม่ได้แข็งแรงนะคะ ดังนั้นแล้ว ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับบุคคลอื่นให้มากๆสำหรับคนลัคนา ราศีธนูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บ คือเรียกว่า มันจะมีปัญหายาว มันไม่จบง่ายๆนะคะ และอีกอย่างไพ่ประจำตัวดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังนะคะ อยู่กับดาวเสาร์ ดังนั้นต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ก็เป็นการทายกว้างๆนะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ